ถ้าว่าเจ้านั้นหาก็อย่าคิดเข้ามาหลอกกัน อย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องนอนฝัน แล้วก็คิดไปเอง คิดไปไกล อย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องหวั่นไหวอย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องเชื่อ
กดแล้วบ่ อ่า
เร็ว
กราบสบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT นะจ๊ะ อ่า มื้อนี้เนาะเราจะไป งานนั่นอิหยังเนาะ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก
โอ้ มาซบทีเลย
บ่มื้อนี้สิไปงานแต่งเนาะงานดองงานแต่งของอ่าเสี่ยวมั่งเสี่ยวมูล อ่าตั้งแต่สมัยยังน้อยพุ่นละจนใหญ่ อยู่อ่าแก้งกอกเนาะทุกคนเนาะอยู่บ้านแก้งกอก ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเนาะว่าสิไปแห่กับบ่ทันเลยแหละ เราก็เลยว่าสิไปอ่ากินข้าวเที่ยงเอาหยังประมาณนี้เนาะไปเจอกันกับหมู่อยู่พุ่นแหละ ว่าสิมีไผแน่เนาะเออ อ่ะตอนนี้กำลังเดินทางเนาะ <coughs> เอากับทักทาย อันน่ะคุณหญิงนี่แม่จะปิดหาตัวเองแหละ
บ่แล้วตัวเองก็จับมา
โอ้
ยังบ่เห็นเจ้าของเนาะ
มานี่
สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้มาพบกับแม่ตีสะใภ้บ้านสวน <laughs> บ่แม่นซ่องค่อยได้นี่เนาะ <laughs> หยอกหยอกสบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้แม่ตีสิพากันไป กินดอง กินข้าวนอกบ้านเนาะเอาง่ายๆกัน <laughs> แต่เราก็ใส่ซองอยู่ได้ มีประมาณว่าจะใส่ประมาณ พันหนึ่ง <laughs> หยอก
รวยเกินมาเขาบอกคลิปอ้าวมันคือใส่แล้วเดียว
<laughs> อ่ะทุกคนเฮาสิอั่น เดินทางก่อนเนาะเพราะว่าเฮาถ่ายคลิปในรถมันก็บ่ปลอดภัย มันอันตรายต่อเอ้ยมันเสี่ยงต่ออันการเกิดอุบัติเหตุเด้อค่ะเราต้องระมัดระวังเนาะทุกคนเนาะ
อุบัติเหตุมันหลาย
แม่นช่วงนี้อันอุบัติเหตุหลายฮอดงานแล้วเราจะถ่ายต่อเนาะทุกคนเนาะ พูดแหละทางเข้าเฮือนเจ้าสาว
ไป
แม่ตี้งามบ่
อ้าว
<laughs> แม่ตี้สวยไหม
เออสวยแล้วแหละ
ไปสวยติโอเค มาแล้วจ้า
สบายดีทุกคนเนาะฮอดงานแล้วเด้อเพื่อสิหาบ่อนจอดรถได้เนาะ เป็นไง
ร้อนแดดจังเลยอ่ะ หน้าก็เยอะเลยบัดนี้ฮ้อนซะ
โอ้ยจะเป็นแล้ว
หน้าเยอะแท้ๆ เจ้าสาวก็งามอยู่
งามอยู่ งามอยู่นี่คือหยัง
<laughs> งาม
อ่ะถือซองจังคือ ถ้าเข้าก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เด้เจ้าบ่าว ไปถอดซอง ว้าผู้สาวสาวงามแท้นี่ <coughs>
สิบบุกบ่
เจ้า
หืม
เอาเดี๋ยวมาฟังตอนให้สาวผลงานเสียงเพลงกันแล้วกันในเพื่อนเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ฟังตอนให้เป็นจังหวะลำวงยับขึ้นมาอีกเดียวจักหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน
เบิ่ง
เนาะฝากตอนพี่ตอนน้องบรรยากาศในตอนที่สวยตอนที่สองโมงยังกันแล้วกันในพี่น้องเด้อ อ่าหลังจากรับประทานอาหารกันไปแล้วเราดีเบตเยอะๆกันไปนำของเบนกับสิงคโปร์ตีด้านหน้าอิเล็กโทรนเข้าไปนำ
อ๋อ
เราฝากตอนพี่ตอนน้องบรรยากาศในตอนที่สวยไปดีกันเลยกันนะพี่น้องเด้อ
ใส่ไหมอ่ะ ยินดีเบอร์เซียวโอเคโอเคอ่าเดี๋ยวหาบอลนั่งก่อน
อ่าที่ว่าตอนนี้ได้เวลานาทีกันแล้วกันเด้อทางบริษัททีมงานเขาจะได้เปิดอ่าพิธียังเป็นทางการ เออ หลังจากเปิดพิธีเปิดการเปิดงานแล้วเราจะได้ฟังระบบสามัคคีคู่บ่าวสาวแน่
เจ้าคือบ่โผล่อยู่นี่ อ๋อ เจ้าคือบ่โผล่อยู่นี่
หาการลอยตกตกน้ำตกน้ำมา
ระหว่างคู่สมรสใหม่คู่สร้างครอบครัวใหม่
เออ
อ่าที่เราโอกาสต่อไปน้ำหนาบาทางโดยไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าภาพฝ่ายหญิงฝ่ายชาย
หาบอลนั่งก่อนหาบอลนั่งก่อนถ่ายถ่ายรูปปะ อ่าเขาถ่ายรูปก่อนอ๋อ
อ่าและทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวน้ำหนาบาทาง
อ่าตอนนี้กำลังกล่าว
มาร่วมในงานสร้างครอบครัวใหม่ระหว่างท้าวไกสอนนารอน ท้าวไก่นารอนแก้ววิไลหงส์กับนางสีเหลี่ยมพระไสสิทธิเดชในมื้อนี้
อ่ะได้บอลนั่งเลยแหละ
แขกที่มีเกียรติท่านหนึ่งท่านชายที่นับถือ
ยังเกาะ คืออะไรนั่น
แก้ววิไลหงส์กับนางสีเหลี่ยมพระไส
เออบ่ ฮู้แล้วซื้อลูกมันจะซื้อไปได้
แสดงหนังแล้วล่ะวะ
เลี่ยมซิ่งเด้ ฮะ ฮะ ลูกไผ่ มันฮะ
แหลม
แหลม ผู้ชายเหรอ อ่าขออนุญาต เพื่อนที่มาเสิร์ฟอาหารก่อนเนาะ อ่าเจ้าบ่าวมากิน ยังเขาเอิ้นอะไรเขาเอิ้นยังเอ่ย มาจำตอก จำจอกเนาะอือ อ่าอยู่ดีมีแห้งได้เสียวเด้อ
อ่าน้ำหนักบาทางกันแล้วกันเด้อ
มึงก็สิคือคือกูแหละจังไดนี่ ฮะ ชีวิตดีขึ้น
เจ้าฮู้บอกคอยกินขวดซีนี่คอยสิเมา
กว่านะ ถอกเกียร์อ่ะกินกิน อ่า
เอามันนิรันดรเนาะ
เออ
เช้าเดินทางน้ำหนักบาทางเนาะ อาจจะบอกเป็นห้องระบบสามัคคีให้ก่อน เนาะฟอนเป็นสกีปัญญาให้ลูกให้หลานกับว่าเมน
เบียร์ก็อยากเห็ดเบียร์ก็อยากกิน
เนาะ
เออ กินก่อน อ่าโอเคโอเคเลาะเชียวเลาะ แล้วจังนั่งแล้วกูจังสิสัมภาษณ์ เดี๋ยวการนั่งก่อน
เจ้า เอาโอกาสต่อไปพระยาได้เชิญบรรดาแขกบรรดาท่านทุกภาคส่วนของฟอนระบบสามัคคีกับทีมงานได้อิเล็กโทรนกันแล้วกันเชิญ
A few moments later.
ว้าบัวเอาน้ำก้อนนี่พี่เล็กก็เรียก
ไปลักถ่ายผู้สาวปะจ๊ะ
เออ
ลักถ่ายผู้สาวปะจ๊ะ
จะถ่าย
ยัง พี่หน้า บอกว่ามือน้ำก้อนนี่ได้เรื่องอะไรอ่ะ
เอาสามสี่ลบบนถ่าย
โอ้ยหากมาเอาหากเอากินอีกแล้ว
ก็ไม่ได้เมื่อนำกันเลยนี่
โจมตีกูตลอด
มันจะถือจังว่า
อ่าตอนนี้ก็เริ่มมึนเริ่มเมาแล้วทุกคนเนาะ
ยันวางแผนไว้เลย
เมา ไปต่องานไปต่องานอยู่บ้านดิ
ไปยุ
ไปแล้ว ตู้จุดสุดกกสุดปลายนะ
กูจะสุดทุกคำสั่ง
สุดกกสุดปลายนะจนเบิดเงา อ่าทุกคนประมาณนี้แหละ มารีอยู่เนาะ รีอยู่กองตารางเพราะมันฮ้อน ตารางอยู่ในสูงเลย ตอนนี้ก็พักกันเมาแล้วทุกคนเนาะ
เสียผล จัดให้สุด
เมาเนาะ
ขอมาไม่เคยขัดจัดให้ทุกอย่าง ยกมาใส่ไว้ยกมา ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ เอาให้หลุดกันเลยกันด้วยสวัสดีนะเจ็บปะ ยกมาใส่ไว้ยกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กับข้าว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 